ส่วนละครโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าใจทั้งเรื่องของหัวใจและหัวอกของ Working Woman อย่างละครคุณสามีกำมะลอที่รัก feedback จากแฟนละครก็ทำให้ทีมนักแสดงทั้งหมด เนื้อเต้นเป็นจังหวะกังนำเลยละค่ะ เพราะเป็นละครที่ตั้งใจเล่นและมีความสุขที่สุด ตลอดการถ่ายทำในกองถ่ายเรื่องนี้ คู่พระนางโฬม Chompoo ก็ขึ้นชื่อ เรื่องการเป็นคู่จิ้นกุ๊กกิ๊กเคมีกระจาย ส่วนกลุ่มสาวๆแม้ในละครจะมีเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น กันแบบช็อตต่อช็อตแต่เบื้องหลังรับรองว่าสามัคคีรักใคร่กันสุดๆจนไม่อยากให้ปิดกล้องเหมือนอย่างวันนี้เลยล่ะค่ะ
ไปนะพิมเขาไม่อยากจากเธอไปเลยอ่ะ
เขาก็ไม่อยากจากพวกพี่ๆไปเล
เขาก็คิดถึงเพื่อนๆไอ้ทำไมคนเดียวเลย
ย วันนี้ปิดกล้องแล้วอ่ะ ขอพี่นกเล่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ทุกคนกลับมาเหมือนเดิมไหม feedback มีคนบอกว่าสนุกมากเลยแล้วก็บอกว่าอิมเล่นดีอิมดีใจค่ะอิมดีใจจะเป็น character ใหม่เป็น character ใหม่อิมเปลี่ยนบทบาทใหม่คืออิมไม่ล้นเกินไปอิมดีใจครับ
นี่แกไม่ล้นเหรอเนี่ย
ในละคร
ก็คนก็จะบอกว่าละครสนุกค่ะ ส่วนมากก็จะได้ feedback จากสาวๆอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยเหมือนฉันเลยอะอะไรเงี้ยแบบที่ทำงานก็เป็นอย่างเงี้ยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกับแฟนอะไรเงี้ยก็จะเป็น
นี่ไงพี่หนุ่มอะเขาว่ากลัวไหมกลัวคุณไหม
อ้าวอะไรเกี่ยวอะไรเดี๋ยว Chompoo กับพี่หนุ่มแต่ว่าช่วงนี้บอกว่าชอบหันมามองหน้าเรายิ้มยิ้มเอ๊ะว่าอาจจะสวยอาจจะสวยอาจจะสวย
อิมคะ เขียนเองหรือว่าได้จากไหนคิ้วเนี่ย
อ๋ออันนี้เขียนเองเป็นคนชอบผู้หญิงคิ้วเข้มค่ะ
อ๋อค่ะ
เอ๊ะเปลี่ยนเรื่องดีกว่าไหม
คิ้ว
เดี๋ยวเราติดตามชมสามีกำมะลอที่รักได้เลยนะคะหมอทางช่อง3จ้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมดูความเปลี่ยนแปลงของคิ้วอิมด้วย
เอ้ย